สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุคนเอาถ่านอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ฐานคนเอาถ่านที่หลังคาพังไปแล้ว ยังบ่ทันได้ซ่อมครับ มื้อนี้เฮาสิมาเผาหรืออบไม้ยูคานะครับ นี่เฮาเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แล้ว ที่สำคัญนะครับพี่น้อง เรามีทุเรียนที่สิมาเผาใส่เตาอบนำนะครับ พี่น้องคิดว่าสิออกมาเป็นลูกคือเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียนเล็กนะครับ นะ ได้มาจากสวนครูแก้วกับครูกี้เนาะพี่น้องเนาะ อำเภอเขาวงพี่น้อง นี่หมากน้อยที่เพิ่นตัดถิ่มเนาะ เฮากะสิมาลองเผาเบิ่ง สิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ให้ฝากพี่น้องติดตามนะครับ นี่เฮาสิเอาไม้ยูคาเข้าไปอบในเตานะครับ พร้อมกับลูกทุเรียนพี่น้อง นี่ละ สิออกมาเป็นแบบใดนะครับพี่น้อง ฝากเบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฝากเบิ่งกันยาวๆ เดี๋ยวเฮาไปเรียงเลยนะครับพี่น้อง เอาเข้าไปเรียงแล้วเอาทุเรียนใส่ไปด้วยเนาะ พี่น้อง รอดูว่าสิออกมาลักษณะใด สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดเตาที่เราเผาเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับผมพายุคนเอาถ่านวิถีบ้านๆคือเก่า อยู่กับเตาถ่านที่เผาที่ใส่ลูกทุเรียนลงไปด้วยนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเปิดนะครับ มาเปิดเบิ่งพร้อมกันเลย ว่าสิออกมารูปแบบใดนะครับ ติดตาม ขอบคุณสำหรับ FC ผู้ติดตามนะครับ สนใจเรื่องการเอาถ่าน การหาอยู่หากินตามวิถีบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ มาดูพร้อมกันนะครับ มาดูพร้อมกัน เราจะเปิดดู มีลูกทุเรียนด้วยนะครับ ลูกทุเรียนเล็ก ว่ามันสิออกมาแบบใด แล้วกะถ่านสิออกมาเป็นลักษณะใด มาเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง มาเบิ่งพร้อมกันเลย มา โอเคนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยพี่น้อง เอา เฮามาเบิ่งลูกทุเรียนของเรานะครับ นี่พี่น้อง นี่ ออกมาตามคาดครับ สวยงาม นี่ครับ ทุเรียนเล็กๆ นี่ครับ โอเคนะครับ พี่น้องครับ นี่ โอ้ย ออกมาสวยงาม ยังเป็นลูกเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ทุเรียน ทุเรียน ถ่านทุเรียนนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมพายุคนเอาถ่านวิถีบ้านๆ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับผม